มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงานกับเราในครั้งนี้นั่นเองครับ
ค่ะสำหรับการแสดงในวันนี้หลาย ๆ ท่านนะคะก็คงจะเป็นที่ชื่นชอบกันอยู่แล้วนะคะขนาดเรานะคะอยู่ด้านหลังเวทีเห็นเขาเตรียมตัวกันนะคะก็เรียกว่าจัดเต็มให้กับทุกท่านเลยนะคะหลายท่านส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนสูงอายุนะจะชอบมากเลยนะคะ
ครับผม เขาบอกนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราดูการแสดงโขนเนี่ยจะต้องมีเป็นการแสดงโขนที่จะใช้ผู้ใหญ่เพราะในเรื่องของการปีนป่ายแล้วก็การจำท่วงท่าแล้วก็การร่ายรำแต่วันนี้ครับผมศิลปวัฒนธรรมไทยที่ถูกดัดแปลงแล้วก็ประยุกต์ขึ้นนะครับเราจะได้นำโขนเด็กนะครับเป็นโขนรามเกียรติ์นะครับตอนศึกกุมภกันมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับจากโรงเรียนวัชรอจังหวัดนนทบุรีครับผมครูผู้ฝึกสอนนะครับอาจารย์อิสรากุศลสร้างและผู้อำนวยการฝึกซ้อมนะครับท่านผู้อำนวยการอภิชัยเอี่ยมสำรีนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านก็คงจะพร้อมกันแล้วนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับโขนเด็กด้วยครับ